Easy go.
เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Blade and Soul Revolution ใน part ที่ 52 นะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมใครที่เป็น 97.3% นะครับที่รับชมคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามรบกวนฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมและในคลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมใน part นี้นะครับผมก็จะมาทำตามความเรียกร้องกันอีกแล้วนะครับผมก็คือว่าหลายๆคนอยากทราบถึงเทคนิคและสูตรการตีบวกนะครับว่าเราสามารถตีบวกของให้แบบไปบวก10หรือ12 13ไปยังไงนะครับผมซึ่งผมก็เคยได้ทำการโพสต์ไปแล้วนะครับในกลุ่มเขาเรียกว่าในช่อง YouTube ของผมเองนะครับผมว่าโอ้ยพอดีผมได้ดาบเนี่ยมานะครับดาบจอมปีศาจมาผมจะทำยังไงให้ผมตีแบบเกิน10นะครับแล้วก็มีหลายคอมเมนต์มาเยอะพอสมควรนะครับผมก็เลยคัดมานะครับว่าผมจะเอาสูตรของทุกคนนะครับมาทำการตีบวกแหวนนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับว่าสูตรไหนมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับแต่ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยมันก็แล้วแต่ดวงและก็จังหวะเวลาด้วยเนาะผมก็ถือว่าเป็นสูตรไว้ใช้นะครับแต่ก็บอกได้เลยว่าน่าจะเกิน6ขึ้นนะครับผมการันตีน่าจะเกิน6ขึ้นไปนะครับผมก็หลายๆคนอาจจะประสบปัญหาในการตีบวกของระดับวีรชนนะครับเพราะว่ามันแตกค่อนข้างง่ายนะครับผมก็เช่นเดียวกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นต่างหูหรือว่ากำไลนะครับผมก็แตกไปแล้วนะครับวีรชนนะครับของราหูนะครับผมหลายชิ้นเลยนะครับผมก็เลยเอาไปแลกแต้มฮอร์โมนทุกคนก็คงรู้นะครับว่าแหวนนี้ถ้าแตกอีกทีก็คงต้องแลกนะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มสูตรแรกเลยนะครับผมซีรีส์อ่านชื่อเขามาสิ
โอ้
เขาบอกว่านะครับหวดรัวๆอย่าไปคิดเยอะ หวดรัวๆอย่าไปคิดเยอะได้ครับได้เดี๋ยวผมหวดรัวๆโดยที่ไม่คิดเยอะเลยนะครับผมเอาเป็นว่าเอาชิ้นนี้แล้วกัน หายากก่อน หวดรัวๆอย่าไปคิดเยอะนะครับผมสูตรแรกจัดไปเลย ปุ๊บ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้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  นะครับผมสูตรแรกหวดรัวๆอย่าไปคิดเยอะนะครับสังเกตได้ว่าเฮ้ยแม่งไปบวก10จริงด้วยอ่ะเฮ้ยโอเคสูตรคนนี้ครับเป็นไปได้นะครับสูตรคนนี้เป็นไปได้นะครับผมต่อไปนะครับคนที่2นะครับเปิดเสียงหน้าคอมแล้วตีบวกไปเลย เปิดเสียงหน้าคอมแล้วตีบวกไปเลยจัดไปนะครับกุสามโคกมากันเลย โอเคเราได้กระถากันนังคอมมาแล้วมาเปิดเสียงแล้วก็ตีไปเลยนะครับผมตีไปเรื่อยๆ ครับก็บวก6นะครับผมจริงๆสูตรนี้มันควรไปแบบ step by step แล้วกันแต่ผมตีเร็วไปหน่อยโอเคต้องขอโทษด้วยนะครับผมตีเร็วไปหน่อยนะเมื่อกี้ โอเคสูตรคนต่อไปนะครับใช้หินม่วงตีบวก5ขึ้นไปนะครับแล้วกดปิดหน้าจอ ลองดูได้ครับ ใช้หินม่วงตีบวก5ขึ้นไปก็คือเราบวก5ปุ๊บแล้วก็ใช้หินม่วงไปเลยนะครับแล้วก็ปิดจอ นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับผม สูตรนี้นะครับใช้หินม่วงไปผมจะลองใช้กับของวีรชนเลยไหมได้นะครับเราจะใช้กับของวีรชนเลยนะครับผมเราตีไป2 3 4 5นะครับผมแล้วใช้หินม่วง อ้าวแล้วผมจะปิดจอไงอะ <laughs> ผมเล่นในคอมอะครับผมจะปิดจอไงอะ เอาไงดี ผมเล่นในคอมผมไม่ได้เล่นในโทรศัพท์ดิ ปิดจอไม่ได้อะ โอ้ยสูตรนี้ก็อยากลองนะครับแต่ผมปิดจอไม่ได้อะโอเคงั้นขอข้ามไปก่อนนะครับผม คนต่อไปนะครับหลับตาแล้วกดรัวๆเอาสูตรนี้ได้ผลชัวร์ หลับตาแล้วกดรัวๆมันก็เหมือนสูตรที่ตีรัวๆอย่าไปคิดเยอะนะครับก็สูตรประมาณเดียวกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปดีกว่านะครับผมคนต่อไปเขาบอกว่าผมจะบวก6ก่อนและย้ายเมืองเมืองละบวก2ครับใช้หินแดง2แสงนะครับจากบวก6ผมได้บวก10ขึ้นทุกชิ้นครับอ่ะตีบวก6ก่อนนะแล้วก็ย้ายเมืองโอเคเขาบอกให้ใช้หินแดงผมไม่มีหินแดงอ่ะผมใช้หินฟ้าแล้วกันเนาะ ปึ๊ก ตีไปนะครับผม อันนี้เราอยู่เมืองโรงเตี๊ยมนะครับผมโอเคเรามีทั้งหมด4เมืองไปนะครับจะบวก6ได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราก็ได้เปลี่ยนไปเมืองต่อไปกันเลยโอเคสุดแรกกดปึ๊กได้เท่าไหร่ปึ๊กโอ้ บวก7นะครับผม อ่ะเราบวก7แล้วเราเกินบวก6แล้วอ่ะเราย้ายเมืองก่อนเราย้ายเมืองเอาเป็นที่พำนักเผ่าแล้วกันนะเราไปย้ายเมืองนะครับโอเคเราไปที่เตาเผาหลอม อาจจะดูกระตุกหน่อยๆนะครับผมเพราะว่า เน็ตหอมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เหมือนเราทำอยู่บ้านเนาะโอเคเรามาตีกันต่อนะครับผม ปุ๊บอันนี้บวก2ขึ้นไปย้ายเมืองนะครับ ยินผมพอไหมน่าจะพออยู่นะ โอเค ตีไปนะครับผม รอสักพักนะเอาผมขอใช้สูตรเสียงนครอีกได้ไหมอ่ะเปิดเสียงนครแบบคลอแบบเพื่อสร้างแรงบันดาลใจหน่อยแบบปลุกหน่อยแล้วเดี๋ยวผมมีทีมตัดต่อแล้วอ่ะตัดให้หน่อยตัดใส่อินเสิร์ตให้ผมหน่อยสิมาครับผมเรามาดูกันนะครับว่าจะติดไหมนะครับโหนครมาให้พรอย่างนี้ผมว่าต้องติดแน่นอนนะครับจัดไปโอ้ยสุดยอดนะครับผมติดครับผม ตอนนี้บวก8แล้วนะครับโอ้แต่หินผมไม่พอนะสิ เอาไงดีเฮ้ยผมลืมไปว่าผมมีบวก10เมื่อกี้1ชิ้นนะครับเดี๋ยวเราแยกเอาหินก่อน นี่บวก10นี่ได้หินมาเพิ่มนะครับโอเคมาบวก8แล้วเขาบอกว่าบวกขึ้นทีละบวก2ก่อนแล้วก็ย้ายเมืองนะครับผมโอเคได้หินมาจัดไปอ้าวหินไม่พออีกไปจัดไปนะครับโอกาส 50% นะครับ เสียงนครอีกเสียงนครอีกคลอเลยคอเลยเสียงนครคอมาเลยจัดมาจัดมาเดี๋ยว กระตุกนะครับมีกระตุกเล็กน้อยนะครับผมโอเค เรามาลองดูกันว่าครับเสียงนครมาแล้วต้องมีมาแล้ว มาได้ไหม ปึ้ง <laughs> แตกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราย้ายเมืองนะครับถือว่าเราตีแตกไปแล้ว ย้ายเมืองเอาไป หมู่บ้านทิวไผ่แล้วกันหมู่บ้านเริ่มต้นของทุกคนเลยนะครับผมเอาละครับผมตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านทิวไผ่กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปจุดตีบวกกันเลยนะครับผมตอนนี้บวก8นะครับก็ หวัง10ขึ้นไปนะครับผม ตอนนี้ผมไม่รู้ใช้สูตรใครแล้วผมผสมผสานทุกสูตรแล้วนะตอนนี้ โอเค ตอนนี้หินม่วงผมหมดแล้วอ่ะผมไม่ได้ฟาร์มเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราใช้หินธรรมดาทั่วไปแล้วกัน จัดไปนะครับผมบวก8แล้วในการบวกเราควรทิ้งจังหวะไว้สักพักหนึ่งนะครับรอหน่อยหน่วงเวลาหน่อยหน่วงเวลาหน่อยเราอย่ารีบร้อนนะครับถ้าเรารีบร้อนมันจะแตกเร็วนะครับผมเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ จัดไปเล่นที่เผลอ ปึ้งนี่ บวก9แล้วครับทุกคน อีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียวบวก10ปุ๊บที่เหลือผมจะไหลเลยผมจะไม่คาดหวังอะไรละ นะครับ ต่อนะครับต่อไปอย่าหยุดนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราหน่วงก่อนหน่วงเวลาก่อนสักประมาณ 5-10 วินะครับผมเพื่อให้แบบ ให้ระบบมันคิดว่าแบบเอ้ยแบบยังไงเงี้ยเงี้ย นี่ ใจเย็นๆนะครับการตีบวกของระดับวีรชนนะครับทุกคนต้องใจเย็นยิ่งเป็นระดับตำนานด้วยต้องใจเย็นๆนะครับผม อย่าไปรีบร้อนนะเล่นที่เผลอ ปึ้ง นี่10แล้วตอนนี้10แล้วโอเค10แล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นทีละ2แล้ว เราย้ายเมืองนะครับผมเรายังใช้สูตรของคนนี้อยู่นะครับผมแต่เราจะผสมผสานสูตรเนาะ ไปเราว้าไป เมืองที่4นะครับเมืองสุดท้ายนะครับ แต่รู้สึกว่าผมตีเมืองนี้ก็คือตอนเอาดาบจอมปีศาจมาตีผมก็ตีอยู่เมืองนี้นะ รู้สึกว่าทิวไผ่น่าจะดีสุดแล้วนะครับที่ลองมานะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันด้วยเกี่ยวกันหรือเปล่านะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันก็ถือว่าลองเอาไป เขาเรียกว่าลองเอาไปปรับใช้กันดูนะว่าสามารถตีติดกันบ้างไหมนะครับผมสำหรับใครที่มีสูตรอีกนะครับผมก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็จะนำมาทำการตีบวกทุกคนโชว์นะครับหรือว่าแชร์นะครับให้ทุกคนมาสามารถมาแชร์ประสบการณ์การตีบวกนะครับผมอยากทราบเหมือนกันนะครับคนที่ตีบวก15 16 18เนี่ยเขาตีกันยังไงนะครับผมก็สามารถมาแชร์กันได้นะ ให้ทุกคนที่แบบมีปัญหาเกี่ยวกับการตีบวกเขาก็ได้แบบหาทางแก้ได้นะครับผมโอเคบวก10แล้วนะครับตอนนี้ จัดไปนะครับผม โอกาส 33% นะครับผมยิ่งสูงเท่าไหร่นะครับโอกาสติดก็จะยิ่งน้อยนะครับผมโอเคเราต้องใจเย็นๆนะครับผม แต่ผมบอกไว้เลยนะครับถ้าเราตีของชิ้นใดชิ้นหนึ่งเกิน10หรือ13ขึ้นไปแล้วนะครับให้หยุดนะครับวันนั้นห้ามตีของวีรชนอีกเลย นะครับให้ผ่านประมาณสักวันถึง2วันแล้วค่อยตีต่อนะครับเชื่อผมผมผ่านมาแล้วนะครับ หลังจากที่ผมตีดาบติดนะครับผมแล้วก็ตีพวกประดับต่อนะครับแตกหมดเลยนะครับผมย่อยอย่างเดียวนะครับได้ย่อยอย่างเดียว แตกเลย มาครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผม เอ้ยลุ้น มันมีอีกคนหนึ่งเขาบอกสูตรผมว่าให้ตีหลายๆชิ้นรวมกัน นะครับ ก็คือว่าให้ล่อเราผมลองใช้สูตรของนี้ดู ปุ๊บล่อหน้าก่อนปึ้ง ของเราอ่ะอยู่หลังสุดนะแล้วก็ปิดท้ายอันหนึ่ง โอเค ลองดูนะครับถ้าติดก็ติดนะครับถ้าแตกก็คือแตกนะครับจัดไป ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหแตกนะครับผมได้บวก10นะครับก็ โอเคนะครับผมก็ถือว่า ได้ของมาใส่แทนอันเก่าอยู่นะครับผมนี่ก็ได้มาใส่แทนอันนี้อยู่เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปย่อยแล้วกันทำแต้มนะครับผมสังเกตได้ว่าค่าพลังผมลดนะครับเพราะว่าผมเลื่อนขั้นพูดระดับตำนานแตกนะครับผมก็ได้เจ้ากล่องสมบัติมาก็ถือว่าโอเคนะครับเพิ่มดอก 15% เดี๋ยวไว้ฟาร์มของกันต่อนะครับผม สำหรับใครที่มีสูตรดีๆหรือว่าแนวทางดีๆก็สามารถมาแนะนำได้นะครับผมมาพูดคุยมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้สำหรับคน ใหม่ๆนะครับผมที่เข้ามาดูแล้วอยากรู้สูตรนะครับหรือว่าคนที่ชอบ ตีบวกนะครับแต่ค่อนข้างแตกบ่อยนะครับก็เลยทำแบบให้ใครๆหลายๆคนท้อนะครับสำหรับใครที่บวก 14-15 นะครับก็รบกวนมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมว่าทุกคนใช้สูตรอะไรในการตีบวกกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆกับผมด้วยละกันแล้วไว้เจอกันใน part ต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ